สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ CodeKids Learning with Coding เพราะทุกการเรียนรู้สามารถ coding ได้นะคะ พบกับอ้อมวัชราพรดอนแสงค่ะ ประจำ อี พี ที่ ยี่สิบแปด ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็คือวันศุกร์นะคะ คือตอนที่อัดเป็นตอนกลางคืน <laughs> ก็เลยอาจจะเหนื่อยๆหอบๆบ้างนะคะ เอ่อ ก็พอดีวันนี้คิด topic ว่าจะเอาอะไรมาพูดดีนะคะ ก็ ก็ได้ตกผลึกเมื่องานสัปดาห์หนังสือ งานมหกรรมหนังสือที่ ที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เปิดตัวหนังสือ CodeKids นะคะ ก็คือเป็นหนังสือ Coding นะคะ เรื่องเตรียมลูกรักให้พร้อมรับ Coding นะคะ แล้วก็มี Scratch อีกสามเล่มนะคะ สร้างเกมสุดง่ายด้วย Scratch นะคะ ก็มีกิจกรรม Unplug Coding แล้วก็ถามตอบบ้างนะคะ มีผู้ปกครองท่านหนึ่งถาม แล้วก็น่ารักมากเลยว่า เอ่อ ถ้าจะให้ลูกเริ่มเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่ แล้วที่เขาบอกว่า เอ่อ กิจกรรม Unplug เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าจะให้ลูกเริ่มเรียน coding เนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ดี แต่ว่าหมายถึงใน iPad นะคะ คือตอนแรกข้อ ข้อที่สามเนี่ยเขาตอนแรกเขาไม่ได้บอกแต่อ้อมถามกลับไป เพราะว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจว่าส่วนใหญ่เวลาจะ จะ จะ จะรับเด็กมาเรียนเนี่ยต้องถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่เคยเรียนเขียนโปรแกรมมาก่อนไหมก็บอกอ่ะสี่ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยสี่ขวบเนี่ยตามโครงสร้างสมองเนี่ยน้องๆเขา เขาสามารถที่จะ จะเล่นกิจกรรมกล้ามเนื้อมัดเล็กเริ่ม เริ่มทำงานนะมัดเล็กมัดใหญ่เริ่มทำงานแล้วอะค่ะ แต่ว่าในหัวข้อในวันนี้เนี่ย ก็ ก็เลยมาเจอว่าเออเด็กเนี่ยที่เขาว่าคือตอนนั้นนะอ้อมตอบอีกอย่างนึงอะอ้อมตอบแบบ solution ที่มันดีโอเคระดับหนึ่งอะแล้วไปเจออีกเวทีหนึ่งก็พูดว่าเออแบบห้ามให้เด็กจับมือถือก่อนอายุเจ็ดปีอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้อ้อมก็เคยไปพบกับอาจารย์ประเสริฐที่ที่เชียงรายไปเรียนเรื่องนี้นะคะก็ก็จริงนะคะจริงๆเด็กอายุเจ็ดขวบไม่ไม่ควรที่จะแตะ iPad กับเทคโนโลยีเลยเงี้ยแต่เอาจริงๆมันห้ามมันห้ามยากมากมันห้ามยากมากทีวีก็ก็เป็นดิจิตอลนะคือลูกไม่เล่น iPad อ่ะลูกก็ต้องดูทีวีด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จนมาเจออีกคำถามนึงแล้วว่าแล้วถ้าเล่นเนี่ยต้องเล่นตอนอายุเท่าไหร่เล่นช่วงไหนดีอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลย list ประเด็นนี้ออกมาว่าอายุเท่าไหร่ถึงควรจะเริ่มเล่นเทคโนโลยีผ่านมือถือกับ iPad แล้วแล้วก็ถ้าอายุไม่ถึงทำยังไง แล้วก็เท่าไหร่ดีถึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ คืออย่างนี้ เอ่อตามโครงสร้างสมองเนี่ยตั้งแต่ สี่ปีขึ้นไปเนี่ยสมองเขาเริ่มทำงานได้เต็มที่แล้วนะคะเริ่มเริ่มนะเริ่มทำงานได้เต็มได้เต็มสปีดแล้วนะคะก็ความจำดีนะคะกล้ามเนื้อนิ้วมือโอเคมากนะคะกล้ามเนื้อนิ้วมือส่งผลไปให้สมองจินตนาการสร้างสรรค์ทำงานเช่นหยิบปากการู้ว่าอันนี้คือปากกาอันนี้คือหัวปากกาปากกาสีอะไรลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็จำนะคะ มือเนี่ยจะไปสู่ความจำในสมองนะคะดังนั้นต้องฝึกให้เด็กเนี่ยใช้นิ้วมือเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าให้ลูกจับ iPad กับมือถือเนี่ย มันใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งไงคะ มันไม่ได้ใช้นิ้วอื่น เพราะแล้วเนี่ยมันส่งผลให้นิ้วมือเขาอ่อนแรงแล้วก็ไม่ค่อยทำงาน อย่าว่าแต่เด็กเลยตัวอ้อมเองทุกวันนี้เนี่ยทำงานเนี่ยผ่านคอมพิวเตอร์เป็นหลักพัน คอมพิวเตอร์เลยถ้าให้อ้อมมานั่งจับ ปากกาเขียนเอกสารเนี่ยเยอะๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ แต่โชคดีเลยคือสอนเด็กเขียนโปรแกรมการสอนเด็กเขียนโปรแกรมบนกระดานเนี่ย มันต้องวาดใหญ่ๆอลังการเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลายมือสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดให้เขียนในกระดาษ เอ สี่ อะไรเงี้ยจะเริ่มแบบยืดๆยืดๆแล้วเพราะว่านิ้วมือเราไม่ค่อยได้ทำงานแบบนั้นนะคะ นี่อีกเหตุผลหนึ่งว่าเด็กยังไม่ควรที่จะสี่ขวบยังไม่ควรที่จะเล่นเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะควรจะเป็นบอร์ดเกมเช่น Robot Total นะคะปั้นดินน้ำมัน Clay Work นะคะก่อเจดีไซน์นะคะแล้วก็ไป museum นะคะเด็ก หรืออ่านนิทานก่อนนอนเนี่ย จริงๆอ้อมมีหนังสือเกี่ยวกับนิทานเป็นประมาณนิทาน coding เป็นคำศัพท์ coding เนี้ยอัน A คืออะไร A คือ algorithm G คือ Google อะไรเงี้ยไม่ใช่ A อันมด B bird นกนะแต่มันเป็นคำพวกนี้หมดเลยคำถามคือมีคนมาถามอ้อมว่าเด็กจะเข้าใจเหรอวะ เด็กจะเข้าใจเหรอวะอ้อมบอกว่าสี่ขวบอ่านไปเถอะเดี๋ยวก็ซึม เหมือนเราอะค่ะเพราะเรา เราเป็นเด็กเราเด็กๆพ่อแม่อ่านนิทานให้ฟัง นี่คือหนูน้อยหมวกแดงนะอันนี้คือหมาป่านะ เราไม่รู้เลยอะไรคือหนูน้อยหมวกแดงแต่เนี่ยอ๋อผู้หญิงคนนี้หน้ากลมๆและใส่หมวกสีแดงใส่ชุดสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นหนูน้อยหมวกแดง คิดแค่นั้นเองค่ะ อ่านไปเดี๋ยวจะซึมอ่านไปเดี๋ยวจะซึมนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยจะสามารถใช้ได้จริงคือเจ็ดปีขึ้นไปเพราะนิ้วมือเริ่มทำงานแล้วประสาทสัมผัสเริ่มโอเคแล้ว แล้วก็สมาธิจดจ่อเริ่มดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากเจ็ดปีก็ คอมพิวเตอร์ก็เริ่มสามารถ run ได้ดังนั้นโปรแกรมเขียนแอปพลิเคชันต่างๆที่สอนให้เด็กเรียน coding เช่น Glicode Scratch เจ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเด็กยังอายุไม่ถึงแบบ ห้าหก ปีอ้อมไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใช้อ่ะอ้อมอยากให้แนะนำเป็นอ่านนิทานให้ลูกฟังก่อนนอนกับทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ไม่ให้ลูกจับเทคโนโลยีแล้วจะหลุดพ้นนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยห้ามเล่นมือถือให้ลูกเห็นโดยเด็ดขาดคืออันนี้เจอมาหลายครั้งแล้ว ในกรณีที่เราไม่อยากให้ลูกจับเทคโนโลยีเนี่ย เราก็ปล่อยให้ลูกนั่งเหงาไง และตัวเราเองเนี่ยเราก็จับมือถือแล้วก็ เล่น อะไรก็แล้วแต่ไปเงี้ย ลูกเขาก็เหงานะคะ เหงาจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่เหงานะ แม่เล่นมือถือพ่อเล่นมือถือแล้วลูกจะเล่นอะไรดีหนังสือก็อ่านไม่ออกจะทำอันนี้ก็ไม่ได้ อ่ะดื้อแล้วกันง่ายดี สมมติอยู่บนโต๊ะอาหารดื้อแล้วกันดื้อในการจับนู่นจับนี่คว้ามีดคว้าส้อมคว้าอะไรเงี้ยเราก็จะโดนแม่แบบดุเราอะไรเงี้ย คือไม่ได้หมายถึงคืออ้อมกำลังจำลองสถานการณ์อันนี้ขึ้นมานะก็ไม่ได้หมายถึงแบบจะว่าอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องเข้าใจจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าไม่ให้ลูกเล่นแต่เราไม่ควรเล่นต่อหน้าลูกด้วยสำคัญมากเพราะเด็กจะจะเลียนแบบพฤติกรรมของผู้ปกครองค่ะ เราเป็นแบบไหนลูกเราจะเป็นแบบนั้นนะอืมสำคัญมากนะคะแล้วก็ เอ่อ คืออ้อมเคยเจอในกรณีที่ เด็กเปิดคอมมาเด็กจับจับ iPad มาเนี่ยก็ เล่นเกมอย่างเดียวเลยไม่สนใจอะไรเลยอะไรเงี้ยเออเนี่ยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเด็กที่อายุเจ็ดปีนะล่าสุดเจอมาเด็กที่อายุเจ็ดปีเนี่ย เขียน เขียนลำบากนิดนึงแต่การสื่อสารดีมาก คำพูดทักษะการสื่อสารเขาถือว่าดีมากนะคะ คราวนี้อ้อมก็วางมือถือแล้วก็บอกว่าครูครูครับพี่อ้อมครับมีอะไรบ้างในมือถืออะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่มีมือถือค่ะ เด็กเวลาที่ไม่เคยจับมือถือหรือนานๆจับทีจะมีสองแบบคือจับมาเพื่อมาเล่นเกมเลยกับจับมาเพื่อมาดูว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเคสนี้จับมาดูเพื่อมีอะไรบ้างแล้วก็ไปเจอแอป coding ในมือถืออ้อมที่เยอะมากๆแอปมันเยอะจริงๆแอป coding คือเล่นได้ทุก ช่วงทุกวัยทุกรูปแบบนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ น้องคนนี้อยู่กับมือถืออ้อมเนี่ย ตลอดมื้อพักกลางวัน แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาทำแอนิเมชันผ่านแอป coding นะคะ โค้ดเก่งเลยอะ story เรื่องราวหมาป่าสุนัขจิ้งจอกต้นไม้สร้างฉากเอง แล้วก็แบบครูผมแบบผมจริงจังมากผมเครียดมากอะเครียดก็พักกินข้าวก่อนไม่ไม่ไม่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินข้าวอะไรเงี้ย ก็สิ่งที่อ้อมกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติว่าลูกเรา เราอ้อมก็มักจะพูดเสมอว่าเฮ้ยถ้าอายุเอ่อไม่ใช่ขอโทษค่ะถ้ายังไม่ถึง เราไม่ควรให้ลูกเล่นเกินสามสิบนาทีต่อวันใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ถ้ามันเล่นแล้วมัน work ก็โอเคถ้ามันเล่นแล้วทำให้เขารู้เรื่อง coding เล่นแล้วฝึกทักษะสมองเนี่ยวันนี้ว่าโอเคแต่ไม่ควรบ่อยเพราะเด็กจะเครียดแล้วเรื่องสายตาก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่จะบอกว่า เอ่อ เด็กไม่ควรเล่นมือถือจริงหรอ จริง ถ้าอายุยังไม่ถึงเจ็ดปีนะคะ แต่ถ้า ไม่มีเวลาแล้วไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก ก็ต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยในทางที่เหมาะสมก็ไม่ควรจะเกินสามสิบนาทีนะคะ มีกฎเกณฑ์แล้วก็ ล็อก iPad ของเราให้สามารถเปิดแอปที่สามารถเปิดได้นะคะ YouTube ก็อาจจะสมัครเป็น ไอ ดี ของผู้ปกครองนะคะ เป็น Gmail ของผู้ปกครอง แล้วก็สามารถเข้าไปเช็ค history ได้ว่าลูกเราดูอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้เอาว่าโอเค แล้วถ้าเกิดอายุเท่าไหร่ถึงจะควร เริ่มเล่นดีจริงๆก็เจ็ดปีขึ้นไปก็เล่นได้แล้วค่ะ ก็เล่นที่เหมาะสมเนาะ ก็ จะเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็มาแชร์ลิงกัน ในฐานะผู้ปกครองเองก็ต้องเปิดใจนะ เพราะว่าลูกเราเนี่ยจะโดนสื่อเทคโนโลยีมันกลืนกินไปเรื่อยๆนะคะ กับเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นถ้าเราเอะอะห้ามแล้วเราไม่เข้าใจเขา เราจะเข้าถึงเขาได้ยากนะคะ ทำตัวเองเป็นเพื่อน รับฟัง เขาจะพูดอะไรมาก็รับฟัง เออ คิดยังไง รู้สึกยังไง วันนี้เป็นยังไงบ้าง เรียนโอเคไหม วันนี้ลูกเฟลเหรอ โอเคเป็นยังไง แล้วก็หนูรู้สึกยังไง อยากเล่าให้แม่ฟังไหม แต่ถ้าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรนะ อะไรเงี้ย เล่ามาแล้วสิ่งที่หนูทำหนูโอเคไหม หนูหนูโอเคกับตัวเองหรือเปล่า หนูคิดว่ายังไงต่อ อะไรเงี้ย ถ้าหนูไม่โอเคก็มันผ่านมาแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ว่า ถ้าสมมติว่า หนูโอเคแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบแม่ภูมิใจนะที่ที่เราเติบโตขึ้นเราทำดีแล้ว ให้ชมการกระทำ อย่าชมเรื่องที่มันเป็นนามธรรม คำว่านามธรรมคือมันจับต้องไม่ได้ เช่น สวยจังเลย เก่งจังเลย ฉลาดจังเลย มันเป็นนามธรรมที่มันจับต้องไม่ได้ แต่ถ้าเราชมเขาในเรื่องของ ทำงานบ้านดีจังเลย ทำงานบ้านสะอาดจังเลย ทำการบ้านเสร็จแล้วเร็วจังเลย เออ การกระทำพวกนี้ค่ะ จะทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อทำแล้วเขาจะได้รับคำชม ซึ่งถ้าเป็นเด็กอะค่ะ ถ้าเราดุเขาเนี่ย แล้วเราไม่บอกสาเหตุเขา หรือว่าเราชมเขาโดยไม่บอกสาเหตุเขา แต่เขาจะไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ก็อันนี้ก็จะแนะนำสำหรับผู้ปกครองทุกคนนะคะ ว่าให้ชมในเรื่องของการกระทำ ซึ่งCodeKidsก็ต้องฝึกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการฝึกทุกวัน จะพูดอะไรแต่ละครั้งทางเราก็ต้องมานั่งเตรียมกันว่าเออจะพูดอะไรดีกับเด็กเคสนี้นะคะคำศัพท์คำชมนี้ก็ต้องขุดกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะแชร์ประมาณนี้นะคะ ว่าสำหรับเด็กที่ไม่ควรเล่นมือถือจริงไหมจริงนะคะ ถ้าอายุไม่ถึงเจ็ดปี แต่ถ้าต้องเล่นก็อยู่ในผู้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง แต่ถ้าไม่อยากให้ลูกเล่น เราไม่ควรเล่นมือถือต่อหน้าลูกนะคะ หรือในขณะเดียวกันอายุเท่าไหร่ถึงสามารถเล่นได้ ก็อายุเจ็ดปีขึ้นไปสามารถเล่นได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ก็ล็อกอินเป็น user ของผู้ปกครองไปซะ แล้วก็ล็อกแอปที่ไม่สามารถแบบแบบพวกสื่ออนาจารก็ไม่ต้องเอาเข้าไปนะคะ แล้วก็ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอ่ะ แต่ว่าก็พูดเผื่อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานนะคะ ก็ประมาณนี้หากเอ่อตอนนี้อ้อมคุยอ้อมอาจจะ สื่อสารสลับไปมาบ้าง เพราะว่าวันนี้สอนทั้งวัน แล้วก็เตรียมงานอีกสองอาทิตย์เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็ก็ฝาก ฝากผลงานพอดแคสต์นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ พบกับพอดแคสต์ CodeKids LearningWithCoding ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ